ดูค่ะ จะพามาเบิ่งเสบียงบ้านโคกสีนะคะ ขนมจีนค่ะ มาม่าเอียงก็มีหมดนะคะเนี่ย เยอะมาก ข้าวเหนียว โอ้ ไม่อดค่ะ <laughs> ช่วงนี้เตรียมเสบียงอย่างเดียวนะคะ มีทุกอย่างค่ะ อันนี้ข้าวเจ้านะคะ โลละ 1 ออย 99 เซนต์นะคะ 1 ออย 99 เซนต์นะจ๊ะเนี่ย ปลาร้ามีทุกสิ่งค่ะ ปลากระป๋องกับประมาณลังหนึ่งนะคะ ก็ได้อยู่นะ <laughs> จ้ะ เต็มอัตราเลยนะคะ อาหาร แช่แข็ง พริก พริก มีทุกสิ่ง โอ้ วันนี้จะกินอะไรดีเนาะ กินต้มเนาะ กินต้มเนื้อ ต้มเครื่องใน สั่งมาจากออยลี่นะคะ ที่ออยลี่ เครื่องในวัว มีสองอย่าง หมูกับวัว โอเคจ้า นี่เห็นบ่ ไม่อดค่ะ แต่ว่าเยอะอยู่ เยอะอยู่นะ ได้อยู่ ได้หลายเดือนอยู่นะคะ โอเคจ้า พามาเห็นเบิ่งซื่อว่าไม่อดค่ะ แต่ว่าน้ำมันไม่มีนะคะ น้ำมันพืชหมดค่ะ ไปหาทุกร้านแล้วนะคะ บ๊ายบายค่ะ